สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม 2563 ของชาวพิจิกดูได้ทั้งลัคนาและราศีวันที่อยู่ด้านล่างคลิปเป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้นอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะไพ่เปิดออกมาแล้วเรียบร้อยชาวพิจิกไพ่ประจำตัวได้ไพ่ที่ค่อนข้างดีดูดีมีความสุขในภาพรวมแต่ว่าเรื่องการเงินอาจจะยังต้องคอยระมัดระวังอยู่มีเหตุให้ใช้เงินมีรายจ่ายเยอะมีช่วงฉุกละหุกและหมุนเงินไม่ทันมีติดขัดอยู่บ้างบางท่านจะได้จัดการอะไรที่เกี่ยวกับธุรกรรมสัญญาทางการเงินนะแล้วก็เป็นการชำระหนี้ตามกฎหมายหรือว่าโดนจดหมายทวงหนี้ก็ได้นะคะถึงแม้ว่าการเงินพิจิกอาจจะยังไม่ได้คล่องเท่าไหร่แต่ว่าพิจิกจะเจอช่องทางในการสร้างเงินในการทำงานในการสร้างเงินใหม่ๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะด้านเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็รู้สึกดีต่อกันรักกันดีน่ะแต่ว่าเราจะหวังให้เขาเป็นที่พึ่งได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะแต่ละคนก็จะมีภาระของใครของมันพิจิกหลักๆแล้วก็ยังคงต้องพึ่งตัวเองอยู่นะคะอีกบางท่านจะได้เดินทางไกลออกจากบ้านไปเจรจาติดต่อธุรกิจหาทางเพิ่มเติมในการต่อทุนทำกำไรนะคะบ้านและสถานที่ทำงานสามารถทำเงินสร้างเงินให้กับเราได้บางท่านจะสามารถขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายตึกได้บางท่านมีการต่อเติมบ้านมีการขยับขยายที่พัฒนาขึ้นหรืออาจจะมีการกู้เงินทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆเพื่อที่จะนำมาใช้ในตรงนี้นะคะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอาคารสำนักงานเรื่องการงานหลายๆท่านอาจจะต้องจำใจไปทำงานทางไกลอาจจะมีปัญหาบางอย่างมีปัญหากวนใจอยู่บ้างบางเรื่องไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้องรอเวลาบริวารลูกน้องต่างคนต่างมีภาระหนักของตัวเองค่ะอาจจะเครียดเล็กน้อยบางท่านจะทำงานหนักมากเพื่อลูกเพื่อบริวารหรือลูกหลานของเราอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักก็ได้เพื่อเรานะคะเพื่อครอบครัวของเราท่านใดที่ตกงานอาจจะได้งานท่านที่มีงานทำอยู่แล้วแม้ว่าจะมีปัญหาในการทำงานบ้างแต่ก็จะมีโปรเจกต์มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆได้เพื่อนร่วมงานใหม่ได้ขยายกิจการเพิ่มเติมหรือว่ามีการวางแผนการทำงานมีคนสนับสนุนช่วยเหลือการงานจะเริ่มมองเห็นผลมองเห็นความก้าวหน้าโชคลาภมาจากคนรักหรือว่าได้โชคเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจเข้าขากันถูกคอกันถูกชะตากันประมาณนั้นระวังของหายเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะระวังศัตรูที่มาในคราบของมิตรระวังถูกหลอกถูกเอาเปรียบหรือว่าถูกตุกติกในเรื่องของการเงินนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอแบบนั้นนะคะแต่ขอให้ระมัดระวังเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นในเรื่องของคู่ครองคนรักบางท่านมีคู่อาจจะเหงาบ้างอย่ากังวลหรือคิดมากจนเกินไปคู่ของท่านหรือว่าตัวท่านเองอาจจะโลกส่วนตัวสูงแต่นับว่าเป็นคู่ที่ดีเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมีความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงสนับสนุนการเอื้อเฟื้อต่อกันดีแม้ใครคนหนึ่งจะชอบทิ้งให้อีกฝ่ายต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆในบางคู่นะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและจะนำพาความสุขความสมบูรณ์พูนสุขมาสู่กันและกันมีเงินมีทองมีฐานะที่มั่นคงได้ ส่วนคนโสดค่ะรู้สึกจะปิดกั้นตัวเองหรืออยู่กับตัวเองมากเกินไปไม่ค่อยเปิดใจหรือบางท่านขี้กังวลขี้ระแวงหรือคิดมากหรือบางคนก็คิดถึงความหลังเลิกกับแฟนไปแล้วแต่ยังตัดใจไม่ได้ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่บางท่านเคยเจอความรักที่เป็นเหมือนฝันร้ายทำให้เราไม่กล้าที่จะเริ่มใหม่ประมาณนี้ว่ามองว่าพลังงานตรงนี้ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะได้เจอรักที่ดีๆนะสำหรับสายโสดนะคะชาริอต2ไม้1ไม้10ถ้วย3เหรียญเด็กถ้วยแบบเนี้ยบอกว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอความรักได้พบมิตรได้เจอใครที่เราสามารถที่จะคบค้าสมาคมหรือว่าศึกษาดูใจกันได้หรืออย่างน้อยๆก็คบไว้เป็นเพื่อนรอการพิจารณาอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าอยู่ที่เราอะจะเปิดใจหรือเปล่าเพราะว่าพิจิกเป็นจมูลนะคะกักเก็บตัวเองอยู่ในอารมณ์เหงาๆเงียบๆล่องลอยล่องลอยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูเศร้าๆพิกลเนาะบางท่านโสดแบบรักเขาแต่เขามีเจ้าของแล้วบางท่านเหมือนตั้งกำแพงให้ตัวเองอารมณ์มันค่อนข้างลึกยากที่คนอื่นจะเข้าใจหรือว่าเข้าถึงเราได้ยากต่อไปมาขยายเรื่องรักสามเศร้าค่ะเรื่องราวของทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้เราจะมาเปิดที่ไพ่ของพิจิกก่อนเลยบางท่านจะมีคนเข้ามาห่วงใยหรืออาสาที่จะดามใจหรืออาสา take care ดูแลหัวใจของคุณนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าที่จะยังรอโอกาสที่จะเริ่มต้นกับคนรักของคุณอยู่คุณรอเขาติดต่อมาหรือรอให้เขากลับมาปรับความเข้าใจหลายๆคู่ตอนนี้เหมือนทิ้งระยะห่างกันไปแล้วก่อนหน้านี้คือเหมือนอยู่ไกลกันแหละบางคู่อาจจะอยู่ใกล้กันก็ตามแต่มันก็เหมือนไกลอะเนาะปัญหานี้มันมีมานานแล้วเป็น6ดาบแล้วมันวางไม่ได้คือกำจัดปัญหาเนี้ยไม่จบสักทีทำให้ต้องแบกเอาไว้เรื่อยมาพยายามที่จะไม่พบหน้าไม่ติดต่อพยายามพาตัวเองออกหนีห่างๆหรือแม้แต่เดินทางไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะคะก็ยังคงคิดถึงอยู่บางท่านรอให้เขาติดต่อมาบางท่านอาจจะอยากติดต่อไปเองจริงๆแล้วหนึ่งถ้วยมันเป็นเหมือนการกลับมาคืนดีกันได้หรือว่าการติดต่อกลับมาเริ่มต้นมีความรู้สึกที่ดีๆด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างเหินกันไปแล้วเงี้ยแต่บางทีผู้อ่านว่านี่อาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆของเราเองนะคะเราก็ยังแอบรอหรือว่าเราก็ยังรักเขามีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่นั่นแหละคราวนี้ไพ่ของเขาค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเนี่ยมี9ไม้เท้าแล้วก็9ดาบนี่คือไพ่ของความหนักและความเครียดเขาเครียดนะคะเครียดมากกว่าพิจิกมากเลยเขาค่อนข้างกังวลใจแล้วก็ไม่มั่นใจไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรคิดมากกลุ้มอะนอนไม่หลับแล้วเขายังไม่รู้เลยว่าเขาควรจะทำยังไงดีแม้ว่าอยากจะพูดอยากจะเคลียร์เท่าไหร่แต่ผู้อ่านมองว่า Queen Sword เนี่ยคือมันคือความเด็ดขาดอยากจะกล้าทำอยากจะใจแข็งอยากจะตัดสินใจให้ได้อยากจะไม่ต้องแคร์ใครประมาณนี้นะแต่เขาทำไม่ได้ก็มีแต่ความนิ่งเงียบหรือเงียบงันควีนเหรียญเก็บทุกอย่างกลับไปคิดแต่สุดท้ายก็ยังไม่ทำอะไรเพราะว่า9ไม้กับ9ดาบยังอยู่ในอารมณ์ที่ระแวงกังวลและเครียดอยู่ต่อไปไพ่ของบุคคลที่3นะคะเด็กถ้วย8ดาบสีไม้ The Fool ความรักเริ่มต้นจากความประทับใจแบบใสๆเนาะว่าเขาน่าจะเจอเรื่องที่อึดอัดใจ สถานการณ์เหมือนถูกบีบบังคับ หรือทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่จาก8ดาบตรงนี้อยู่ใกล้ความเสี่ยงด้วย แต่ว่าเด็กถ้วยอ่ะเขายังมีใจนะคะแล้วเขาก็ยังไม่อยากที่จะหันหลังกลับ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันสามารถที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้ สี่ไม้คือครอบครัวคือความมั่นคงนะคะต้องรักอยู่บนความเสี่ยง เพราะรักของเขาเป็นรักที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเขาอาจจะปรารถนาที่อยากจะมีรักที่มั่นคงเป็นครอบครัวแปลกอย่างหนึ่งคือต่อให้จะต้องเสี่ยงกับอันตรายแค่ไหนก็จะอดทนกับความอึดอัดนี้ แล้วก็จะเอาความจริงใจของตัวเองเนี่ยเข้ามาเป็นแรงขับเคลื่อนของความรักแล้วทำตัวเองให้เป็น The Fool มากที่สุด คือเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไร แล้วทำใจให้มีความสุข จริงๆแล้ว The Fool เนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ได้คิดอะไรจริงจังเลย ไม่ว่าเรื่องการงานเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรใดๆก็ตามนะคะ เขายังสนุกกับการเดินทางของชีวิตอยู่ กล้าลุยกล้าเสี่ยงท้าทายแบบเนี้ย เขากล้าที่จะเดินต่อไปกับสถานการณ์ต่างๆ บางคนนะคะ เขาอาจจะมองว่าถ้าวันหนึ่งมันสามารถที่จะมั่นคงเป็นไปได้จริงๆ เป็นสี่ไม้ขึ้นมาได้จริงๆ มันก็ดี แต่ถ้ามันเป็นไปแบบนั้นไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากชีวิตคือการผจญภัยแล้วยังไงเขาก็จะต้องเดินหน้าต่อไปกับชีวิตของเขาประมาณนั้นนะคะ คร่าวๆนะคะสำหรับลัคนาราศีพิจิกช่วงตุลาคมเท่านั้นไม่ใช่พลังงานทั้งหมดของชีวิตนะคะ และมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ การทำนายก็เหมือนการคาดเดาอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเดาผิดเดาถูกก็ได้เนาะต้องขอบคุณมากๆเลยทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยดาราทาร์เนาะเดี๋ยวคำทำนายไหนที่ไม่ถูกใจผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะ